อาจจะบอกไม่บ่อยนะครับเพราะว่าเขินนะครับผมยังไงก็อยากจะบอกว่ารักหนูนะรักหนูรักหนูแบบจริงๆแบบอยากจะบอกเลยว่ารักหนูมากๆจริงๆแบบมองหนูเป็นคนที่ไม่รู้สิเรามองถ้าให้พูดตรงๆมันเป็นคนที่แบบใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเรียนรู้เห็นทุกอริยบทของเราไม่ว่าจะเป็นด้านดีด้านไม่ดีหรือว่าด้านต่างๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า มันมีความเรียวแล้วเราตั้งใจที่เราไม่ได้จะเปลี่ยนตัวเองหรืออะไรมากมายอย่างที่เคยบอกหนูไปว่าอยากให้หนูเป็นตัวเองนะครับผมก็ขอบคุณที่หนูเป็นตัวเองแล้วก็มีความที่เป็นตัวเองที่แบบน่ารักแล้วก็มีสไตล์เป็นของหนูอะไรเงี้ยจริงๆเราก็เป็นตัวเองแล้วก็มีสิ่งที่ต้องแบบปรับจูนกันก็ขอบคุณที่แบบเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเข้าหากันเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันพออยู่ด้วยกันมานานๆนะคำว่า partner มันมีสิ่งหลายอย่างที่มันแบบเข้ามาแล้วก็ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันวันที่หนู มีชื่อเสียงหรือว่ามีสิ่งที่หนูแบบอยากจะทำยังไงเฮียก็อยากจะ support แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมไม่ว่ายังไงหรือนานๆไปนะครับผมอยากจะปรึกษาเรื่องราวต่างๆหรืออะไรพูดอะไรต่างๆนะครับก็สามารถปรึกษาเฮียทุกเรื่องได้หมดเลยครับผมยังไงก็อยากเป็นที่ปรึกษาของหนูด้วยแล้วก็เป็นที่พักพิงแล้วก็เป็นแรงกำลังใจพลังบวกให้หนูนะครับผมมีความสุขยังไงก็อยู่ตรงนี้ support ไม่ไปไหนนะจ๊ะ Take care.
จ้ะ
ขอบคุณซีครับ มนุษย์คนนี้สำคัญกับการเดินทางของเรายังไงครับ
มาแล้ว สำคัญมากๆครับ สำคัญมากๆมากๆมากๆเลยครับอย่างที่เฮียบอกเมื่อกี้เลยครับว่า เฮีย เป็นคนที่อยู่กับผมตั้งแต่จุดเริ่มต้นจริงๆครับแล้วคือถ้าเกิดว่าไม่มีเฮีย ก็ไม่มีผมเหมือนกันครับคือเฮียเนี่ยเป็น ถ้าให้ผมนิยามความสัมพันธ์ระหว่างผมกับเฮียก็ไม่รู้จะนิยามว่าอะไรครับเพราะว่า เหมือนเขาเป็นทุกอย่างให้เราเลยครับเป็นทั้งพี่น้องเป็นทั้งเพื่อนเป็น คนที่อยู่ด้วยเวลาที่เรามีความสุขทุกข์เศร้าหรือว่าใดๆเขาผ่านมากับเรา เยอะมากๆครับเพราะว่า เฮีย เหมือนเป็นครูของผมด้วยครับ อุ๊ยไม่รู้จะพูดอะไรเลย แบบว่า เฮียคอยสอนอะไรสิ่งต่างๆให้ผมเยอะมากๆเลยครับ เหมือนผมซึมซับทุกอย่าง <laughs> แปลกจังพอทำไมทำเรื่องเฮียแล้วพูดไม่ออก แต่สิ่งหนึ่งที่อยากบอกเฮียมากเหมือนกันครับคือรักเฮียเหมือนกันครับคำนี้เราไม่ได้บอกกันบ่อยครับ แต่ว่าทุกครั้งที่บอกเรารู้สึกดีมากๆนานๆทีจะบอกครับ
บางทีการกระทำอาจจะสำคัญกว่าคำพูด
ก็ ใช่ครับเรา ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้พูดคำว่ารักกันสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าการกระทำทุกอย่างของเฮีย มันบอกได้เลยว่า เฮียก็แคร์เรามากๆเฮียก็รักเรามากๆแล้วเราก็รักเฮียมากๆเหมือนกันครับ